ไปต่อกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังภาคีเครือข่ายจัดงานก้าวสู่ปีที่สอง ปักหมุดตลาดเขียวเกษตรแบ่งปัน ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เพื่อขับเคลื่อนระบบอาหารที่ยั่งยืน ยกระดับตลาดเขียวให้ผู้บริโภคยุคใหม่ เข้าถึงความมั่นคงทางอาหาร สร้างสุขภาวะที่ยั่งยืน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับภาคีเครือข่ายตลาดเขียวเกษตรแบ่งปัน และพลังชุมชนจัดงานก้าวสู่ปีที่สอง ปักหมุดตลาดเขียวเกษตรแบ่งปัน ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เพื่อขับเคลื่อนระบบอาหารที่ยั่งยืน ภายใต้โครงการสถานีเกษตรแบ่งปันณตลาดเขียวเกษตรแบ่งปันราชบุรี ยกระดับตลาดเขียวกว่า แปดสิบ แห่ง หนุนตลาดอาหารปลอดภัยกว่า เก้าร้อย แห่งทั่วไทยลดเสี่ยงโรค เอ็น ซี ดี พร้อมขับเคลื่อนตลาดเขียวในมหาวิทยาลัย โรงพยาบาล และองค์กรต่างๆ เพื่อสร้างระบบอาหารที่ปลอดภัยและยั่งยืน นางประภาศรีบุญวิเศษ กรรมการกองทุนสสส และประธานกรรมการบริหารแผนคณะที่ ห้า สสส กล่าวว่า สสส ร่วมกับภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนตลาดเขียวเกษตรแบ่งปัน สร้างระบบอาหารชุมชนที่ปลอดภัยและยั่งยืน ยกระดับมาตรฐานอย่างต่อเนื่องทั้งระบบตรวจสอบย้อนกลับ คุณภาพความปลอดภัย การรับรองอินทรีย์ และหลักเกณฑ์การจัดการตลาดที่ชัดเจน พร้อมสร้างพื้นที่เรียนรู้และกิจกรรมส่งเสริมความรอบรู้ด้านอาหาร ตลาดเขียวจึงเป็นพื้นที่นวัตกรรมทางสังคม ที่จะพัฒนากลไกใหม่ๆ เชื่อมโยงถึงโรงพยาบาล โรงเรียน หน่วยงานรัฐ ไปจนถึงห้างค้าปลีก และตลาดในเมืองปัจจุบันมีตลาดเขียวกว่า แปดสิบ แห่งใน สิบเก้า จังหวัด รวมกับตลาดอาหารปลอดภัยของภาคีเครือข่ายกว่า เก้าร้อย แห่งทั่วประเทศ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดเขียวไม่ใช่แค่กิจกรรมชุมชน แต่กำลังยกระดับสู่การขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ช่วยแก้ปัญหาโรค เอ็น ซี ดี สร้างความมั่นคงทางอาหาร อีกทั้งสร้างสุขภาวะยั่งยืนและลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศและเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาระบบอาหารเพื่อสุขภาวะของชุมชน